เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ PTTStation นะครับปกติแล้วผมก็ใช้บริการน้ำมันที่นี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ได้ข่าวมาว่านะครับตอนนี้มีน้ำมันสูตรใหม่ขึ้นมานะครับน้ำมันเกรดพรีเมียมที่ดีที่สุดจาก PTTStation ไปครับ สวัสดีครับผมกิ้งนะครับมาจากตัวแทนกลุ่ม Civic FC FK Thailand นะครับวันนี้นะครับมากับเจ้า Civic เอฟ เค หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรถ Honda Civic เอฟ เค นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ผมชอบมาใช้งานนะครับแล้วก็เลือกที่จะมาใช้งานชีวิตประจำวันนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลรักษานะครับ ออกมาทำงานทุกวันนะครับรถก็ติดนะครับ แล้วก็ต้องใช้คันเร่งนะครับในการชูด ข้ามเลนเปลี่ยนไฟแดงนะครับหรือในการออกตัวเพื่อจะเปลี่ยนเลน ก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์เรามีการสึกหรอนะครับ และได้ยินมาว่ามีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ ซึ่งเป็นการดูแลง่ายๆเลยนะครับเพียงเราเติมน้ำมันที่มีคุณภาพตรงนี้ลงไปใช้นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะทำการทดลองเติมไม่ใช่เติมอย่างเดียวครับจะทดลองใช้ด้วยว่ามันดีขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ PTTStation นะครับปกติแล้วผมก็ใช้บริการน้ำมันที่นี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ได้ข่าวมาว่านะครับตอนนี้มีน้ำมันสูตรใหม่ขึ้นมานะครับคือน้ำมัน Super Power Gasohol เก้าสิบห้า น้ำมันเกรดพรีเมียม Super Power ที่แรงทันทีไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญนะครับน้ำมันเกรดพรีเมียมที่ดีที่สุดจาก PTTStation ทั้งแก๊สโซฮอล์และดีเซลนะครับซึ่งวันนี้ตัวที่ผมใช้ก็คือ Super Power Gasohol เก้าสิบห้า เดี๋ยวเราลองมาเติมดูเลยนะครับ จัดไปครับ น้ำมันเกรดพรีเมียมสูตรใหม่แรงด้วยสาร super booster พร้อมสารลดแรงเสียดทานในเครื่องยนต์ทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์แบบ boost อัตราการเร่งในเสี้ยววินาทีแรงขึ้นทันทีอย่างสัมผัสได้และคุ้มค่ากว่าด้วยสารทำความสะอาดเครื่องยนต์และระบบหัวฉีด จี ดี ไอ คืนประสิทธิภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความแรงสูงสุดในระยะทางที่ไกลกว่าน้ำมันธรรมดาราคาคุ้มค่าที่สุดในตระกูลพรีเมียมข้อดีขนาดนี้ไม่รอช้าดีกว่างั้นเดี๋ยวจัดไปครับกับ Super Power Gasohol เก้าสิบห้า แล้วเราจะกลับมาทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ตอนนี้เราก็เติมน้ำมัน เต็มถังแล้วนะครับแต่น้ำมันเก่าเนี่ยผมได้ขับเล่นจนมันหมดแล้วแล้วก็เติมใหม่เข้ามาเป็นน้ำมันตัว SuperPowerGasohol นะครับเก้าสิบห้าที่ผมเติมลงไปนะครับตอนนี้เต็มถังเดี๋ยวจะมาทำการทดสอบอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับว่ามันได้ดีมากน้อยแค่ไหนซึ่งอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยเพื่อนๆทุกคนอ่ะ ได้ใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันแน่นอนนะครับ แต่ที่ได้แน่ๆคือความสะอาดของระบบหัวฉีดของเรานะครับน้ำมันตัวนี้จะไปช่วยทำความสะอาดหัวฉีดเรานะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะว่าว่าความรู้สึกของเราจะได้สัมผัสได้ไหมหลังจากที่เราเติมไปเขาบอกว่าสัมผัสได้จากถังแรกที่ใช้เลยนะครับหลังแรกที่เติมนะครับแล้วเราจะมาดูว่าความรู้สึกของเราอ่ะได้เปลี่ยนแปลงไปไหมหลังจากเราเติมน้ำมันตัวนี้ลงไปแล้วครับ และตัวนี้ก็พร้อมนะครับจะทำการทดสอบอัตราศูนย์หนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ใช้เกียร์ D นะครับไม่ใช่เกียร์ S เราดูอัตราศูนย์ถึงร้อยของเรานะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูรถเคลียร์แป๊บนึง นะครับเดี๋ยวรอนะครับบอกเพื่อนๆนิดนึงว่าจะ test รถเนี่ยต้องรอรถถนนโล่งจริงนะเกิดความปลอดภัยนะครับถึงทำการ test รถได้นะครับเดี๋ยวรอรถคันนี้ไปแป๊บนึง นะครับให้มีอัตราตีดนึงครับเดี๋ยวมัน ไม่ได้นะครับ โอเค ผมจะไปแล้วนะครับ ไปครับ เมื่อกี้หลังจากการที่ผมทดลองเล่นไปแล้วนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับความรู้สึกรับรู้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเติมไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นหรือโอเวอร์จะน่าเกลียดก็อยู่ในระดับที่ดีของน้ำมันเกรดพรีเมียมครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงอย่าเชื่อความรู้สึกเลยครับให้มาลองด้วยตัวเองนะครับผมอาจจะรู้สึกคนเดียวก็ได้อยากให้เพื่อนทุกคนมาลองนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลองอีกรอบนึงนะครับผมรู้สึกว่าติดใจแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงและสุดท้ายเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนฟังอีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ สักครู่เดี๋ยวเรายูเทิร์นนะครับเดี๋ยวลองดูศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆที่ได้แน่นอนเลยคือการทำความสะอาดหัวฉีดของเราเนี่ยเครื่องยนต์สะอาดแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาลองครับ นะครับหนึ่งสองสามโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ S นะครับคือเกียร์สปอร์ตครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันแตกต่างจากเกียร์ D มากน้อยแค่ไหนนะครับและความเร็วจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะลดน้อยลงหรือเปล่านะครับพร้อมแล้วยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับไปครับ แล้วเมื่อกี้นะครับก็ผ่านไปแล้วนะการทดสอบศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับของน้ำมันตัวนี้นะครับและตอนนี้เรามาดูความรู้สึกของเราว่าหลังใช้น้ำมันตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับน้ำมันตัวนี้คือเป็นน้ำมัน Super Power Gasohol เก้าสิบห้า จาก PTTStation ความรู้สึกเนี่ยบอกได้เลยนะครับอัตราการเร่งรู้สึกเพิ่มขึ้นนะครับรู้สึกว่าคันเร่งติดเท้าขึ้นแล้วเวลาที่เราชูดออกไปนะครับมีการออกตัวได้ดีขึ้น สมรรถนะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับสิ่งที่ได้แน่นอนคือสมรรถนะของเครื่องยนต์จะสามารถกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับเพราะอะไรเรามีสารนะครับที่ไปคืนความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับและเหมาะสมสำหรับรถเครื่องยนต์เบนซินทุกรุ่นนะครับที่ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินที่ใช้หัวฉีด จี ดี ไอ นะครับ มันเหมาะสมมากๆนะครับในการคืนสมรรถภาพนะครับของหัวฉีดเราให้กลับมาเหมือนใหม่อีกครั้งนะครับแล้วใครที่สนใจนะครับอยากทดลองแบบผมนะครับ เชิญเลยนะครับที่ PTT Station นะครับบอกเลยนะครับว่า Super Power Gasohol เก้าสิบห้า เราจะได้ความรู้สึกนะครับที่เหมือนผมแต่ตอนนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับอันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจหรือไม่เชื่อผมเพื่อนๆไปลองเลยนะครับถังต่อไปนะครับแนะนำนะครับ Super Power Gasohol เก้าสิบห้า เท่านั้นครับที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นอกจากให้ความแรงแล้วตอนนี้ทาง PTT Station ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะครับกับโปรโมชั่น Super Power แรงทันทีที่เติมพิเศษสำหรับสมาชิก Blue Card รับคะแนนสะสมห้าเท่าเมื่อเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกห้านะครับและสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงทุกตรงนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้อะไร ไปไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็ผมกิ๊กนะครับตัวแทนจากกลุ่ม FC FK Thailand นะครับ ขอกราบสวัสดีไว้ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณครับ